ลักษณะนี้ครับไปสอบน้องสอบบรรจุแล้วผลออกมาประกาศแล้วปรากฏว่า น้องเขาได้ที่หนึ่ง นะครับ ที่หนึ่งน้องก็ลาออกจากงานเก่ามาเพื่อจะเตรียมไปบรรจุนะครับที่รู้สึกจะเป็นที่จังหวัดสระแก้วมั้งครับนะฮะที่จังหวัดสระแก้ว แต่ปรากฏว่า ผลประกาศใหม่น้องเขาไม่ติด น้องเขาไม่ติดนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เลยซึ่ง พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ส่งทีมงานลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ ซึ่ง พลเอกเพิ่มพูนชิดชอบเนี่ย เคยเป็นผู้บัญชาการกฎหมายมาก่อนนะครับ เป็นคน ทำงานจริงจังนะครับแล้วตำรวจเนี่ยไปตรวจ แต่ถามว่าคณะกรรมการที่สพฐ.ตั้งขึ้นเนี่ย ผลมันจะออกมาอย่างไงผมว่าชาวบ้านเขาคงจะไม่เชื่อถือ ชาวบ้านไม่เชื่อถือ แม้จะน้องคนที่สอบได้ที่หนึ่งคนใหม่เนี่ยจะเก่งจริงๆเป็นเทวดาเลยให้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเนี่ย ผลคะแนนออกมาเขาก็ไม่เชื่อ ว่าสงสัยไปแก้ข้อสอบกันหรือเปล่า เอากระดาษคำตอบไปให้น้องนั่งทำและใส่หรือเปล่า เรื่องนี้ต้องมีคณะกรรมการกลางไปตรวจสอบคณะกรรมการกลางไปตรวจสอบ ซึ่งผมเชื่อว่าคณะกรรมการกลางของทางกระทรวงศึกษาที่ตั้งเข้าไปเนี่ย คงจะให้คำตอบได้ นะครับ ระดับหนึ่งให้ความเป็นธรรมได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้ว มันจะเชื่อได้อย่างไรว่า ไอ้ข้อสอบที่ สอบกันตอนนั้นเนี่ยไอ้กรรมการควบคุมข้อสอบเนี่ย จะแอบเอา ไปให้ คนอื่นทำใหม่หรือเปล่า ซึ่งมันสามารถที่จะ ทำได้ไง สามารถที่จะทำได้ ผมว่าเรื่องนี้นะ ในเมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นอย่างนี้นะครับ ผมเอาสมัยผมก่อนนะครับ เมื่อปี 2522 ผมเนี่ย 2521 ผมไปสอบ ในร้อยตำรวจ ใช้วุฒินิติศาสตร์รัฐศาสตร์ เข้าเขาเรียกนบรบรุ่น 8 ก็สอบติด มันมีคนติดอยู่100 กว่าคนมั้งครับคือรุ่นนั้นสอบติดหมดใครไปสอบก็ติดหมดเพราะเขาจะเอาไปเป็นตำรวจตระเวนชายแดนที่ออกไปรบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ แต่ผมนี่ติดเรียนปริญญาโทอยู่ไง ผมก็สละสิทธิ์ตรงนั้นนะครับ ขอบคุณมากท่านผอ.ขอบคุณมาก แฟนของ น้องแป้งวราพรนะครับ FC นะครับ พาทีมงานผู้บริหารนะครับผอ.รองผอ.มาเยี่ยมนะฮะ ผมเล่าก่อนนะครับ ต่อมาผมมาสอบ วุฒิขาดแคลนของสำนักกองกำลังพลกรมตำรวจผมก็ใช้วุฒินิติศาสตร์ไปสอบ สมัยนั้นยังมีการวิ่งเต้นกันได้นะครับมีการวิ่งเต้นกันได้ลูกท่านหลานเธอก็ฝากนะครับ คนไปสมัครกันน่าจะ 7-8 พันคนหรือเป็นหมื่นคนครับ พวกจบวุฒิปริญญาตรีนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ แต่กองกำลังพลรับแค่25คน นะครับ และเขาทำบริสุทธิ์ครับเขาทำบริสุทธิ์เขามาประกาศเลยครับ เอาผลคะแนนมาประกาศเลยว่าวิชาอะไรใครได้เท่าไหร่วิชาอะไรใครได้เท่าไหร่ใครสงสัยเข้าไปดูข้อสอบได้เลย ตอนนั้นท่านพลตำรวจตรีสวัสดิ์อมรวิวัฒน์เป็นผู้บังคับการกองกำลังพล เขาทำแดงๆอย่างนี้เลยชี้แจงแดงๆอย่างนี้เลย กระดาษคำตอบข้อสอบไม่เป็นความลับครับ คนที่เข้าสอบใครสงสัยจะไปดู มันไม่ใช่กขคงมันต้องเขียนด้วยลายมืออธิบายนะครับ อย่างเงี้ยชัดเจนผมก็สอบติดนะได้ที่7ผมได้ที่7นะครับ ถึงมาเป็น ตำรวจได้ติดร้อยตำรวจตรีเลย ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าการสอบของสพฐ.เขาประกาศผลกันยังไงอะไรยังไง แต่ ท่านประกาศผลมาแล้วเขาได้อันดับหนึ่ง และประกาศอีกครั้งหนึ่งเขาตกไปเนี่ยโอ้ยเสียความรู้สึกมาก เสียความรู้สึกมาก จะมาบอกว่าบกพร่อง หยิบรายชื่อมาประกาศผิดไม่ได้ครับ ผมว่าเรื่องนี้ แก้ได้คือให้การสอบครั้งนี้เป็นโมฆะไปเลย นะครับ การสอบครั้งนี้เป็นโมฆะไปเลย นะครับแล้วตั้งกรรมการสอบทางวินัย กรรมการออกข้อสอบกรรมการควบคุมข้อสอบกรรมการตรวจข้อสอบใครประกาศโดยเฉพาะ มันจะผิดพลาดไปขนาดนั้นมันก็คงแก้ตัวลำบาก นะครับ และเปิดสอบกันใหม่ นะครับ ส่วนคนที่เขาสอบได้แล้ว ท่าน ไปบอกว่าเขาตกไปเขาใช้สิทธิ์ ฟ้องศาลปกครองได้ ใช้สิทธิ์ฟ้องศาลปกครองได้นะครับ เรื่องแบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นแม้แต่ท่านอาจารย์วิษณุเครืองามซึ่งเคยเป็นประธาน การสอบของกพ.ใหญ่นะครับ ท่านยังต้องแก้ไขปัญหาเลยนะครับแต่ผมคิดว่าไม่เกินความสามารถของทางท่านพลเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะครับ พอตอนนี้มีการส่ง กระดาษคำตอบไปให้กองพิสูจน์หลักฐาน ตรวจแล้ว แต่ ตรวจแล้วข้อสอบของครูเบนเนี่ยจริง นะครับคะแนนจะได้จะตก ชี้แจงสังคมมันก็จะไม่เชื่อ มันสังคมเดี๋ยวนี้ชี้แจงลำบากนะ พอกระแสสังคมมันไปทางไหนลำบากเหมือนกับผมอธิบายเรื่องไอ้กลตล.พิจารณาโทษทางวินัยพลเอกต่อศักดิ์ที่เขามาร้องเนี่ย ว่าทำไมบิ๊กโจ๊กเร็วเหลือเกินเลย ไล่ออกไปแล้ว ก็มันคนละคณะกับผม อันนั้นเป็นเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาตั้งกรรมการกันเองแล้วเขาก็ไล่ออกกันเอง แต่ถ้าเรื่องมาเข้าที่ผมมันก็มีกระบวนการขั้นตอนที่จะต้องปฏิบัติเหมือนกัน นะครับ ทางพลเอกสุรเชษฐ์ก็โดนร้องมาที่ผมเนี่ยเหมือนกันนะครับก็ต้องเข้ากระบวนการขั้นตอนอย่างเงี้ยนะครับ กระทรวงศึกษาจะไปชี้แจงได้ไงแต่ ได้ข่าวว่าเขาย้าย ผู้อำนวยการ ที่สระแก้วออกไปแล้วนะครับ มันต้องเยียวยาแต่ที่ท่านผู้ว่าทำเนี่ย คือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเด็กคนนี้ครูเบนเนี่ย ท่านก็ไปหาครูอัตราจ้างโรงเรียนใกล้ๆให้เด็กมันมีเงินเดือนก่อนอะไรก่อน เอ้าสังคมก็ประณามด่าผู้ว่าอีก หาว่า ต้องให้ความเป็นธรรมเขา เขาบรรจุเป็นพนักงานราชการได้แล้วอันนั้นเป็นขั้นตอนต่อไปไงเบื้องต้นพอเขาลาออกจากงานเก่ามาก็เอางานใหม่ หาให้ทำก่อนให้มีเงินเดือนกินไปก่อน ผู้ว่าก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไป ส่วนผลการสอบจะออกมาอย่างไรอะไรอย่างไรผมก็ดูข่าวเรื่องนี้เหมือนกัน นะครับก็สงสาร มันเสียความรู้สึกมากๆเลยไปประกาศว่าเขาได้ที่หนึ่งแล้ว แล้วพอผลการสอบสวนออกมาบอกว่าเด็กมันบกพร่องหยิบชื่อมาผิด แม่ผมไม่ยอมแล้วครับ ไปประกาศผมได้ที่หนึ่งแล้วไปดูประกาศอีก3 วันหายไปกลายเป็นผมตกเนี่ย มันไม่ได้ครับมันต้องมีคนติดคุกติดตารางกันบ้างเรื่องนี้นะครับ แต่มันแก้กันได้ไง กรรมการเนี่ยไอ้ข้อสอบมันเก็บไว้ที่ไหนที่จริงข้อสอบชุดนี้นะ วันแรกที่มีเรื่องเลยเนี่ยต้องยึดข้อสอบมาไปเก็บที่ตำรวจ นะครับไปเก็บที่ตำรวจ ตอนนี้ไม่ได้เก็บที่ตำรวจยังเก็บอยู่คณะกรรมการเนี่ย เขาสามารถทำได้ไง ก็เอากระดาษคำตอบให้เด็กอีกคนหนึ่งที่ว่ามันได้ที่หนึ่งจริงๆเนี่ย ทำใหม่ก็ได้หรือเขาอาจจะได้ที่หนึ่งจริงๆก็ได้ผมไม่รู้รายละเอียดนะครับ มันทำได้ไง ท่านนึกออกไหมครับ เหมือนเอาท่านเป็นครูสอนเนี่ย เป็นครูสอนโรงเรียนชั้นประถมก็ได้ เด็กส่งกระดาษคำตอบมานะฮะ ครั้งแรกประกาศมาว่าอ้าว เด็กชายนี้ได้ที่หนึ่ง พอประกาศอีกทีกลายเป็นคนอีกคนได้ที่หนึ่ง พอผู้ปกครองโวยวายมาก็เอากระดาษคำตอบให้อีกคนไปทำใหม่ก็ได้ นะครับมันจะได้ 99% 100% มันยังทำได้เลย เรื่องนี้ต้องแก้ไขเยียวยากันนะแต่ถ้าฟ้องศาลปกครองผม มั่นใจว่า ศาลปกครอง ต้องเยียวยาให้นะครับ ต้องเยียวยาให้กับครูเบญนะฮะ และทางกระทรวงศึกษาเนี่ย ไอ้ที่พิจารณาครูคศ2คศ3เนี่ย สงสารพวกครูนะครับที่ผมรู้เพราะว่า น้องชายผม อาจารย์ละพินกลิ่นเกษรอาจารย์ดำรงเนี่ย จะทำคศ3เนี่ย จะต้องไปกู้สหกรณ์นะ ผมบอกทำไมต้องไปกู้สหกรณ์นะต้องไปจ้างเขาทำต้องไปจ้างเขาทำบอกอะไรว่าสอนมาตั้ง30กว่าปีแล้วจะทำคศ3ต้องไปจ้างเขาทำท่านเปลี่ยนหลักเกณฑ์การประเมินเถอะ ถ้าเขารับราชการมาสอนมา ลูกศิษย์ลูกหาเขา สอบติดระดับโน้นระดับนี้แล้ว อายุราชการถึง30ปีก็ได้คศ3ไป20ปีก็คศ2ไป มันต้องไปจ้างคนรับจ้างทำอะ ท่านไม่รู้เหรอผู้ใหญ่ไม่รู้เหรอ ท่านแก้ไขปัญหาให้ครูเข้าไปเถอะ เขาก็ไม่ได้ไปเป็นอธิบดีได้อะไรได้แล้วครับมาเนี่ย จะให้เขาได้คศ3อายุราชการเขาถึงเงินเดือนถึงก็ให้เขาเป็นเลย นะครับ ต้องให้ไปหาเงิน 200,000 300,000 มาจ้างเขาทำคศ2คศ3เราเป็นผู้บริหารไง เราคุมไง เราคุมทั้ง กระทรวงคุมนโยบายทั้งกระทรวงเลย ผมก็ กราบเรียนแนะนำไปที่น้องอุ้มด้วยนะครับท่านพลเอกเพิ่มภูมิชิดชอบเปลี่ยนหลักเกณฑ์การประเมินการสอบไอ้คศ2คศ3คศ4ของครูเขาด้วยนะครับ เอาอายุราชการไปจับเลยคุณทำ20 ปีมาแล้วจบปริญญาตรีทำงานทั้ง20 ปีได้คศ2 25 ปีคศ3 30 ปีคศ4อะไรก็ว่าไปเลย นะฮะ มา เอาอาวุโสด้วยไงอาวุโสด้วยไง มา ต้องจ้างนะผม ทุเรศไอ้ห่าเขาเป็นครูเขาก็ ครูรุ่นเก่าอะ รุ่นจบวิไลครูจบปกสต้นปกสสูงทำงานมาหรือจบปริญญาตรีมาทำงานมา 20-30 ปีหลักเกณฑ์ประเมิน แต่หัวจิตหัวใจเขาเป็นครูจริงๆนะฮะ น้องชายผมนะ ต้องไปจ้างพี่เลี้ยงมาทำช่วยเขียนให้อะไรให้หมดไปแสนกว่าบาทมัน150,000นะครับ เอ้าเรื่องจริงเปล่าเราถามครูเราดู ต้องไปจ้างเขาทำอ่ะ หรือมันรู้เห็นกับไอ้คนตรวจข้อสอบก็ไม่รู้ ไม่เข้าท่า ผมว่าไม่เข้าท่าครับ ผมเป็นกรรมการสอบ ประเมินอย่างเงี้ยครับคือตำรวจเขามีประเมินเมื่อก่อนพนักงานสอบสวนมีแท่งพนักงานสอบสวนไง พอรับราชการมา7 ปีสำนวนคดีพอปุ๊บก็เอามาสอบ สอบนี่ก็ มีความรู้ว่ามันทำจริงเปล่าเคยทำสำนวนจริงเปล่าเราก็มาไล่มึงเคยทำจริงไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยนะครับสอบก็เลื่อนเป็นสารวัตรเขาเรียกสบ2พอครบมาอีก4 ปีก็เลื่อนเป็นสบ3พอสบ4เนี่ยกรรมการชุดแรกเลยนะผมเป็นกรรมการชุดแรกของภาค7จะสอบน้องเขาเนี่ย หนึ่งอะไรที่เปิดโอกาสให้น้องนุ่งเขาเจริญได้ก็ให้เขาเจริญเถอะ นะครับ มันจะไปเคี่ยวอะไรกันนักหนาวะ ฮะอะไรที่น้องเขาไม่รู้ก็สอนแต่ถ้าคนมันทำไม่เป็นเลยก็ต้องไปฝึกไปหัดทำยังไม่ให้ผ่าน นะครับ มันไม่ไหว นะครับคือผมสงสารครูอ่ะเงินเขาก็จะไม่ค่อยจะพอกินอยู่แล้ว ยังจะต้องให้เขาไปจ้างมาทำให้คศ2คศ3อะไรอีกนะครับ บางคนเนี่ยเขาเป็นครูด้วยหัวจิตหัวใจนะ เหมือนกับที่ผมเคยมาไลฟ์สด ชื่นชมคุณครูคนหนึ่ง ที่โดนดำเนินคดี เพราะว่าเงินค่าอาหารไงเงินค่าอาหารครูทางภาคเหนือครูชาวเขานะครับ เงินค่าอาหารเขาให้มาเลี้ยงแต่เด็กประถม รัฐบาลเขาจัดมาตามระเบียบทางราชการก็อย่างนั้น แต่ไอ้คนที่ไปขึ้นม.1 ม.2 ม.3 ม.4 มันก็ไม่มีจะกินครูเขาก็เห็นลูกศิษย์มันมองตากันแต่นโยบายรัฐบาลมัน ให้แค่ป.6 เขาก็ไปจัดการซื้ออาหารเพื่อจะมาแบ่งเฉลี่ยให้เด็กมันกินถามว่าเถรจิตเขาเป็นโจรไหมไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลยนะครับแถมเอาเงินเดือนตัวเองที่ได้รางวัลมาทำอาหารเลี้ยงเด็กอีกโดนไล่ออก โดนไล่ออก นะครับโดนไล่ออกเขาต้องไปขาย โรตีอะไรมั้งครับที่ทางภาคเหนือนะฮะ ผมว่าใช้หลักรัฐศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาเถอะครับ มานะฮะใช้หลักรัฐศาสตร์ ผมเหมือนกันเรื่องตำรวจที่ร้องเรียนมาเนี่ยถ้าผมมีเบอร์มีอะไรผมก็โทรไปแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเลย